เอาละครับ วันนี้มาอยู่กันใน Boxing Beta นะครับนะทุกคนนะ ก็มันจะเป็นแบบต่อยมวยแหละทุกคนนะก็อย่างที่เรารู้กันนะในสนามมวยอะไรแบบเนี้ย แต่มันไม่มีคนต่อยกับผมเลยเว้ยอยากอยากมีคนต่อยมวยด้วยว่ะ อยากต่อยหน้าคนคนหนึ่งนี่นี่นี่มานี่อ่ะ มานี่มานี่เอ้ยอะไร พี่ก็ยืนตรงนั้นดิพี่โอ้ยจะต่อยใช่ไหม ต่อยตรงนี้เลยไหม หาเรื่องเหรอ ต่อยธรรมดาไม่ชอบใช่ไหม เอาเรียบร้อยมันได้คู่แล้ว เราไปรีเลือดก่อนดีกว่ารีเลือดรีเลือด น้องเปิดก่อนนะมึงไอ้นี่น้องน้อง เอ้ยเอาดิ ไม่มีประสบการณ์ เออเดี๋ยวก็วับหนีเบคอนมาได้อะ ไม่ว่าน้องเออหาเรื่องที่นอกเวที ของแท้ดีกว่ามา มาเดี๋ยวมาน้อง ไฟที่หนึ่ง ใครไวกว่ากันล่ะใครไวกว่ากันหลบซ้ายหลบขวาหลบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออตีลังกาถอยหลังแดหน้าเอ้ยแดซ้ายแดขวาเออตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาต่อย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 ครับพี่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 ไปยืนมันต่อยทำไมเราพี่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 อืมบล็อกค้างไว้บล็อกค้างไว้ แล้วก็ต่อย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 อย่างเงี้ยเราต่อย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 ลำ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 หลบซ้ายหลบเอ้ยตีลังกาถอยหลัง ตาย ไม่ได้เล่นนานแล้วมันเกมมันดู สลายจริงๆเลย ต่อยแม่งต่อยแม่งหลบซ้าย หลบขวา แดนหลัง เลี้ยวขวา อืมต่อยแม่งต่อยแม่งนอกเวทียังเอาแล้วใช่ไหมฮะฮะ โอ้เก่งจังวะ มันเก่งจังวะ โอ้คนมันเก่งจังวะ เกินไปเกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เกินไปเออ อืมเอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะฮะ อืม เอาไงเอาไง เอายังไงจะเอายังไงจะเอายังไงฮะน้อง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 จะเอายังไงครับน้องน้องน้องโอ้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  แล้วก็ต่อยหน้าแม่งเลย อ๋ออ๋ออ๋อ ออกเกมนี้ไอเวนนี่เลื้อนจัดเลื้อนเลื้อนเลื้อนจริงๆนะมึงเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ต่อสู้เบคอนทั้งนั้นอ่ะเอ้ย ต่อสู้แม่งไปเลย มา ขอร้องละ ขอชนะสักตาเถอะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอ้ยแฮกเกอร์เนี่ยไม่ใช่แฮกเกอร์ดิ เขาเรียกว่าเป็นคนคนเก่งคนหนึ่ง แล้วก็ลำลำรัวๆบูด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 ต่อยไม่เข้าเลยวะบูดบูด บล็อกบล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้ แล้วก็ต่อยต่อยกลับอืมต่อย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 โอ้ยจะตายจะตายอืมแดนหลบ ซ้ายขวา นอนหลัง ต่อยแม่งต่อยแม่งโอ้ เฮ้ย ไม่ได้เรียนนะครับนะ <laughs> ไม่ได้เรียนนะไม่ได้เรียนนะอือหือหือ คนมันเก่งเกินไปก็สู้ไม่ไหวไงเอาความเป็นจริงอ่ะ เออ วันนี้ว่าจะมาต่อยมวยเล่นๆชิวๆเนี่ย ตอนนี้แม่งไม่ชิวเนี่ย นี่ดีกว่าวะ อะไรมันเป็นแนวนอนเหรอ่ะไม่ใช่เออ แนวนอนนี่ถูกต้องแล้วไม่ใช่แนวตั้ง โอ้เพลงเพลงเปิดตัว หาพีพีคนอื่น แบบมันยังดูแหลกๆอ่ะ พีคนอื่น แบบมันยังดูแหลกๆอ่ะ เออนี่มีท่าอะไรวิบากด้วยเออแต่แหละท่าที่ชอบเลยอู้ไอ้นี่มันกล้ามแน่นมากเลยทุกคนไม่ไหวแล้ว <laughs> เอากล้ามหายไปไหน อุ้ยอืมอู้ชูอู้ชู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  โอ้ยอันนี้วิบากแล้วก็ต่อยไงล่ะตัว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 เออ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 แหลกแหลกแหลกอืม วิบากแล้วก็ตุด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 โอ้ยโอ้ยแหลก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 ผมต่อยมันอยู่ตรงนี้เหรอวะ ผมต่อยมันอยู่ตรงนี้โอ้ยแดนหลบสิครับพี่ รออะไรล่ะ อืม อืมอืมอืมแล้วก็โอ้ยอืมอืมอืมแล้วก็อืมอืม โอ้ยโอ้ยเอาเอาดีน้องเอาดีน้องเอาดีน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องน้อง น้องพี่ไม่ไหวแล้วนี่พี่ไม่ไหวแล้วนั่นนี่ โอ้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 ยอืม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  อืมโอ้ยแดนหลบเหรอแดนหลบเหรอแดนหลบแดนหลบแดนหลบโอ้โอ้โอ้ย อืมต่อยมันทันได้ไงวะมันต่อยทันได้ไงโอ้มันเก่งเกินไปแล้วมันเก่งเกินไปแล้วคนไทยสมัยนี้เนี่ย แดดมันก็แดดตรงอื่นอยู่ว่าโอ้น้อง โดนบูลลี่ละ โดนบูลลี่แล้วเนี่ย แดงหลบซ้ายหลบขวาโอ้ตุ๊ตุ๊กันดิครับน้องอืมอืมโอ้กดไม่ทันหรอครับพี่ อืม ตุ๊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  อืมไม่ตายอันตีไม่ไหวโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยใช่สแตนเหรอครับน้องเอ้ย อืม โอ้ยนี่ต่อยต่อยล่วงหน้าไม่ได้พี่โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยนี่ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเนี่ย อืมหนึ่งนัดขอสักทีเถอะอืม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 หมั่นไส้ กระทืบเลยนี่ ตาย อืม เอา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 คำหยาบใส่คลิปผมอีกเอาเลื้อนอีกเนี่ย เลื้อนอย่างนี้ต้องออกจากแมปยังไงล่ะไอ้หนุ่มเอ้ยโดนเลื้อนใส่เลยนี่บังอาจพิมพ์คำหยาบเดี๋ยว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 มันโดนเนี่ย เออเลื้อนจัดไอ้ห่า เออขอโทษนะทุกคนนะผม สู้ใครไม่ได้จริงๆเลยมันต้อง ต้องใช้วิธีการคนขี้กลาดสู้เอาแล้วกันเนี่ย ก็เป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครอยาก ให้ผมเล่นแบบแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนนะ ก็ วันนี้ว่าจะมาต่อยมวยใน Xboxing Beta เนี่ยสรุปที่ไหนได้ไม่ชิวเลยเนี่ย จะมาเล่นชิวๆครับมันเจอเบคอนนั่นเนี่ยโอ้ละเกียดเลยเนี่ย และคนที่ผมสู้เมื่อกี้เนี่ย แม่งก็แบบใส่เสื้อมาแล้วนะ แล้วแม่งก็ไม่ให้เกียรติช่องผมเลย แม่งเอ้ยช่องกูสัตว์ยังไม่พูดคำหยาบนะเนี่ยมันเสื้อมันติดมาเลยโอ้กูไม่เออโอ้โห โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย โอ้โดนเลื้อนใส่อ่ะรับไม่ได้โอ้อะไรวะอะไรวะ